สวัสดีครับ วันนี้กินอาหารอร่อย เมียเป็นเชฟดีมาก
โอ้เมียเป็นเชฟดีมาก
ใช่
อืม มีอะไรบ้าง ไหนแนะนำสิ
จะกินอุ๊บ ดู
โอ้ระวังเฮียได้เท้าเอ้ย
ต้มต้มไก่
เออ
อืม
แล้วก็
and กุ้ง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 ผัด
กุ้งผัดพริก
เป็ดเกลือ
เกลือ
and ผัดวุ้นเส้น
ใส่ไข่
ใส่ไก่
ไข่ไม่ใช่ไก่ไข่
อ๋อไข่
เอก
egg
เนี่ย
อืม
มา
อร่อยอร่อย
พี่น้องมามา เอ่อ
อืมอืมอืม
สมมุติว่าบ้านตัวเองเป็นร้านอาหารแล้วกัน ประหยัดเด้ ไปกินร้านจีนยี่สิบยูโรได้จานหนึ่งเนี่ย ตีเป็นเงินไทยกะแปดร้อย หนึ่งจาน เฮาต้องฉลาดเลือกให้ชีวิตพี่น้อง ผู้ใดมาว่าแต่เฮาบ่ อันเบาคือจังงามนี่เนาะพุ่นนะ ข่อยบ่งามจ้ะพี่น้อง
อืม
เจ้าของหอกเลือก อืม ไม่สวยแต่เสือกเลือก ไม่สวยแต่รวยเสน่ห์ไม่เก๋แต่เร้าใจ โต๊ะอันนี้
อื ม
you love me ไหม
อืม ใช่ครับ
อืม you think I สวยไหม
Ja.
โอเค เนี่ย สนใจผู้นี้กับ พ่อ
But you get food on your shirt.
อือฮึ มาจับนมเมียเนี่ย อยากจับนมเมีย ดิเนี่ย
Oh, yeah.
อืม <laughs>
<laughs> Mm.
เอาดีมันบอกให้ฟัง ว่าแต่เฮาบอกให้ฟังเพิ่นนะ หล่อคืองามอีเนาะเพิ่นนะ หล่อคือเจ้าของงามอีเนาะเพิ่นนะ <laughs> งามบ่งามกับรถไฟชนกันเหรอพี่น้องเอ้ย หลายขบวนมือบ่ธรรมดาเด้อนี่
Mm.
บ่แม่น ขี้ๆเด้
Zo lekker.
ตดตอนซื่อๆอืม ไม่สวยหรอกจ้า แต่ว่าพ่อเมืองไม่ได้แต่ง ตะกี้ข่อยแห้งต้องหุ่นดิ น้ำหนักสี่สิบหก จะบอกให้ อืม เดี๋ยวนี้กะ น้ำหนักกะหลาย หน้ากะดำกว่าเก่า ก็ ถามว่าเลือกได้บ่ยังเลือกได้อยู่พี่น้องอืมคนทำมีสิทธิ์เลือกเบิดแหละเจ้าสิเลือกกินหยัง เจ้าสิเลือกอีหยังเจ้าสิเลือกวัคซีนตัวใด คุณค่าของเราไม่ได้อยู่ที่ปากใคร อยู่ที่ใจเราเอง อืม ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นอาหาร อือฮึแซ่บพี่น้อง กุ้งผัดพริกเกลือนี่แซ่บแห้งข้อยสิบอกให้ อืม
แซ่บใช่
แซ่บแห้งบ่
โอ้แซ่บ
แซ่บอืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
You lucky guy ไหม What you think?
<laughs>
What you think?
I am. But not only about food.
อ่า อืม About อะไร
About you.
อืมน้ำมัน
Mm. About lucky about you.
Lucky อืม ข้อยสิบอกให้
I tell you many times.
อืม
You cannot believe me.
I know I not I not too like I not very beautiful, honey, but when I get make up, okay, I looking good. I have confidence myself.
Oh, you're beautiful.
บัดคือเลือกกระลาจังซี่ก็ฮู้อยู่ว่ามันบ่งามพี่น้อง อืมคนเฮามันหลายๆบทบาท
Look at yourself there. <laughs>
เฮ้ยผีหลอก
What guy? สวยมาก อืม
<laughs>
ไม่ไปหลอก
ไม่ปีหลอก <laughs> คนหลอก ไม่ปีหลอก หลอกพวกซุมื้อ <laughs> เนาะ I หลอก
อืม
you every day เนาะ
I hope so.
<laughs> I หลอกอยู่
Mm.
ผีหลอก
I love you. Oh, you love me.
Yeah.
Yeah.
<laughs> I ทำทำอยู่ตกใจ
Yeah.
ไม่ได้ทำไหน tell people สิ how I do with you when I หลอก you.
Mm. Sometimes she stands around the corner and I walk in, and then boom. <laughs>
หัวเราะได้ซุมื้อแล้วก็เมียพี่บะ อืม อย่า อย่าบอกว่า อย่าบอกว่าคนบ่งาม บ่มีสิทธิ์เลือกผู้ชายพี่น้อง มีสิทธิ์เลือกบ่ทุกคน เกิดมาเป็นคนแล้วบ่ว่าผู้หญิงผู้ชายว่าเจ้าของสิขี้ร้ายหรือหล่อหรือบ่อันนั้น อย่าหาคนอื่นมาตัดสินนะเฮา เดี๋ยวข้อยเว้าเนี่ย เอาไปอีหยังนะ ข้อยผ่านจุดนั้นมาแล้วข้อยอยากบอกให้ผู้ลางคนที่เพิ่นแบบ คิดว่าเจ้าของบ่มีสิทธิ์เลือก แล้วก็อยู่ให้เขาเลือก เพราะว่าข้อยนี่เคยอยู่ให้เขาเลือกมาแล้วบ่มีประโยชน์พี่น้อง คนที่ใช่ไม่จำเป็นต้องพยายามบ่จำเป็นต้องเฮ็ดให้เขาเลือกบ่ต้องเป็นหยังเลย เป็นตัวของเจ้าของนี่คือพ่อใหญ่ข่อยคนที่ใช่คนที่เราฮัก อยู่ได้สบาย จะตีแย่งกันอยู่ จะตีกันตายอยู่ผู้หญิงนี่แหละ หายเขามาเลือก หายเขามาหา ที่ไหนไหนเจ้าของมีค่าในตัวเจ้าของจนดา สิ่งที่มีค่าถ้าคนมองไม่เห็นค่ามันก็ไร้ค่าแต่สิ่งที่ไร้ค่าถ้าคนอื่นเขามองว่าคุณมีค่าคุณก็มีค่าพี่น้องอืม รู้ชอบอันนี้
Chop everything.
อืม
I really enjoy.
Me too because today ไม่ได้กินข้าวเลย
Oh, only because of that?
ฮะ
You only chop because you might like king cow?
Yeah.
Mm.
<laughs>
But อันนี้แซ่บ
อันนี้แซ่บ
แท้
อืม โอ้ยหลาน ผมเมียเป็นเมียค่ะ อยากกินหนังให้กินเองแต่เบิร์ด ให้เป็นเบิร์ด ไม่ต้องห่วง ต้องไม่ซื้อเขาแต่ไม่แพง อืม หัว เห็นไหม กุ้งเหลือโต๊ะสุดท้ายตักให้เมีย นี่
Of course. Must do.
เนี่ยกูดผัวเนี่ยเห็นบ่บ่งามเนาะพี่น้อง
Heel goed.
แต่ผัวหักผัวหลงผัวดี อืมผัวดีเป็นสีแก่เมีย
<laughs>
<laughs> ผัวชั่วเมียจะเป็นสีถึงเตะเสาเตะแรงปากปากก็เอ่อเลือดก็ปากอยู่ ห้องหายน้ำตาเชิญหัวเขาอืม เลือกพี่น้อง เลือกสิ่งที่ดีๆให้เจ้าของคือบอกให้ อืม ผู้ใดว่าถ้าเราบ่มีสิทธิ์เลือก เลือกไปซื้อผักยังเลือกยังมีสิทธิ์ บ่งามก็ยังมีสิทธิ์เลือกผักงามๆเลือกหมูงามๆเลือกอืมอิหยังงามๆมีสิทธิ์เลือกค่ะ อืม พอไงขอ
Mm.
มึงก็แสบอาหารเมียอะไร เบิดทุกอย่างพี่น้อง เกี่ยงตับ บ่เกี่ยงนะต้มไก่ เพราะว่าต้มไก่กินแต่หมู่บ้านเหรอ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เป็นไงเงี้ยงถั่วเงี้ยงจาน
โอ้ หมดแล้ว
เกี่ยงตับ พูดสิ
หึ
เกี่ยงตับ
เจียงตับ
เออเกี่ยงตับ
เจียงตับ
อย่า
อีสาน
อีสานเบิดไลฟ์หมดแล้ว
โอเค
อืม โอ้ยพี่น้องไปแล้วเด้อ หากินน้ำก่อนแซ่บหลาย แกงบะจุยางโรเบิร์ตต้มไก่ <laughs> บ๊ายบาย Nice to see you บัวฝรั่ง
เมียฝรั่ง
เราจะโชว์ความหวานออกสื่อกันต่อไป